กองหน้าที่ฝากความหวังกับผีแดงได้รัสมุสฮอยลุนกองหน้าตีนผีสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มีกับช่องคันปากฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรัสมุสฮอยลุนกับแมนยูทั้งหมดทั้งมวลโดยสรุปณวันนี้นะครับก่อนที่ไปรับชมรับฟังนะครับฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอันเล็กๆน้อยๆให้ช่องผมคนนี้ด้วยนะครับโอเค อย่างแรกเลยคืออะไร อันดับแรกฮอยลุนนะเป็นกองหน้าที่มีความคล่องตัวแม้ว่าเจ้าตัวจะตัวใหญ่ โอ้โหอันนี้ทุกคนก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าฮอยลุนน่ะ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่แบบตัวใหญ่โคตรๆเลยนะส่วนสูงถึง191เซนติเมตร อายุ20โคตรสูงไอ้เชี่ยคือผมแบบสูง178เองอะตอนนี้แต่ฮอยลุนสูง191ซึ่งสูงเทียบเท่าๆกับกองหลังของฝั่งตรงข้ามนะไม่ว่าจะเป็นตัวต่างๆนะเพราะว่ากองหลังของพรีเมียร์ลีกยุคนี้ อาจจะไม่ได้เน้นตัวเล็ก เป็น บางครั้งบางคราวแต่ว่าเอาเป็นตัวใหญ่หลักๆนะส่วนฮอยลุนเนี่ยมีความดีคืออะไรมีความดีเพราะว่าตัวใหญ่ชนกับกองหลังได้ แล้วถึงแม้ฮอยลุนเนี่ยจะตัวใหญ่ แต่ ไอ้เหี้ย แฟนๆผีแดงกูถามพวกมึงหน่อย ตอนที่พวกมึงดูฮอยลุนเล่นเนี่ย ความคล่องตัวแม่งอย่างคล่องไอ้เหี้ยนึกว่าเป็นกองกลางนึกว่าเป็นปีกที่แบบเลี้ยงกระชากอะไรแบบ ได้แบบเป็นปีกอาชีพอะไรแบบนี้นะแต่จริงๆแล้ว พอมาจับตามองฮอยลุนเนี่ย แม่งเป็นกองหน้าเว้ยตัวมันใหญ่เว้ย191เซนติเมตรเว้ย แต่แม่งมีความคล่องตัวไม่ว่าจะเป็นการพลิกบอลไม่ว่าจะเป็นการพักบอลและครองบอลกับฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นการชะลอให้เพื่อนวิ่งไปข้างหน้าแล้วจ่ายฮอยลุนแม่งทำได้หมดฮอยลุนมันมีความดีความคล่องตัว ร่างกายแข็งแกร่งแต่ว่าไม่ได้ช้า แล้วเร็วด้วยซ้ำ นี่คือความพิเศษของฮอยลุนนะผมมองว่าฮอยลุนเนี่ยถึงแม้ว่าจะสูง191เนี่ย แต่ว่า มันมีความคล่องตัวสูงนี่คือข้อดีอันดับหนึ่งของฮอยลุนที่จะฝากความหวังผีได้ อันดับ2คืออะไร อันดับ2คือฮอยลุนแม่งเป็นกองหน้าที่หาช่องได้ดี ไม่ใช่กองหน้าที่ รอค้ำอย่างเดียวพูดอย่างนี้ดีกว่า เป็นคนที่ หาช่องในการจ่ายบอลไม่ว่าจะเป็นของบรูโน่ไม่ว่าจะเป็นของเมสันเมาส์ไม่ว่าจะเป็นของแรดฟอร์ดฮอยลุนเนี่ยพอมันเห็นแวบแรกที่เพื่อน สมมุตินะเป็นบรูโน่ บอลอยู่ที่บรูโน่แล้วบรูโน่ กำลังจะจ่ายให้ฮอยลุนเพื่อทำช่องและ วิ่งไปข้างหน้าเพื่อทำประตูฮอยลุนอ่ะมันจะเห็นแวบแรกของตีนของบรูโน่ ในการที่ส่งลูกบอลลูกนั้นแล้วฮอยลุนแม่งวิ่งไปทันทีนี่คือความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของฮอยลุนเพราะว่าฮอยลุนอะไรกลับไปที่ข้อแรกมีความคล่องตัวมีตัวใหญ่ทักษะกายภาพดีเยี่ยมความแข็งแกร่งมี แล้วการทำช่องเนี่ยมีความเร็วด้วยประเด็นไงคือแบบ แม่งเร็วด้วยไงประเด็นแล้วหาช่องได้ดีเบียดกับกองหลังฝ่ายตรงข้ามได้ มีลุ้นทำประตูได้นี่แหละคือการหาช่องของฮอยลุนผมมองว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะคาเซมิโร่อัมราบัตเมาส์เฟอร์นันเดส แรดฟอร์ด จ่ายให้ฮอยลุนหรือไม่ก็อีริกเซน ก็ทำได้ฮอยลุนแม่งวิ่งได้ไม่ว่าเป็นใครจ่ายก็ตามถ้าเพื่อนจ่ายได้ดีนะอันนี้คือต้องผมย้ำเพื่อนต้องจ่ายได้ดีด้วยนะ ก็คือฮอยลุนวิ่งไปได้หมดแว็บแรกใน sense ของมันอะมึงเข้าใจกะมึงเข้าใจไหม การที่จะวิ่งได้แบบนั้นอะคือมึงต้องเป็นกองหน้าที่มี sense และมีความสามารถเฉพาะตัวเป็นความสามารถพิเศษนี่แหละที่ฮอยลุนมีที่ผมมองออกตั้งแต่ดูแมนยูเจอกับหลายๆทีมที่ผ่านมาที่มีฮอยลุนลงเล่นเป็นตัวหลักนะครับอันนี้คือความสามารถพิเศษก็คืออะไรหาช่องได้ดีและนี่แหละมันจะเสริมทักษะในเกมรุกของแมนยูที่จะทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม ในการ มีกองหน้าฉบับใหม่ก็คือฮอยลุน มาที่ข้อต่อไปคืออะไร ย้อนกลับไปข้อที่2แต่นี่ผมขอเสริมนิดนึงก็คืออะไรฮอยลุนนั้นมันเป็นคนที่เป็นกองหน้าที่เล่นชิ่งกับเพื่อนได้ไม่ใช่ว่าเป็นกองหน้าที่รอค้ำอย่างเดียวแตกต่างจากสไตล์กองหน้าที่แมนยูมีผ่านมาฮอยลุนเนี่ย ถึงแม้ว่าเมสันเมาส์นะผมจะมองว่าเริ่มกลับมาแล้วคือมันไม่ได้แย่นะเว้ยนะที่เจอเบรนท์ฟอร์ดอะ แต่เรตติ้งเมสันเมาส์เนี่ย 5.9 แต่ว่าการทำชิ่งกับ เมสันเมาส์กับฮอยลุนเนี่ยแม่งทำได้ดีนะผมมองว่าจุดเนี้ยคือเราจะมองข้ามไม่ได้และเราจะว่าเมสันเมาส์อย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าเมสันเมาส์นี่ก็เป็นช่วงที่แบบรอเรียกฟอร์มเรียกความมั่นใจแต่ส่วนหนึ่งที่ทำได้ดีกับเมสันเมาส์กับฮอยลุนเนี่ยคืออะไร คือ การทำชิ่งฮอยลุนเนี่ยทำชิ่งได้ แม้กระทั่ง คาเซมิโร่แม้กระทั่งดาโลแม้กระทั่งอัมราบัตแม้กระทั่งแรดฟอร์ดแม้กระทั่ง บูโน่เฟร์นันเดสแม่งทำได้หมดฮอยลุนเนี่ย มันไม่ใช่กองหน้าที่มันรอค้ำไงทุกคนเข้าใจปะแล้วถ้าฮอยลุนมันเป็นคนที่ทำชิ่งกับเพื่อนได้ผลที่ดี คืออะไร คือพื้นที่สุดท้ายในการมีช่องว่างที่แรดฟอร์ดที่เมาส์ที่ บูโน่ที่จะเป็นคนคอยเติมขึ้นไปหรือแม้กระทั่งแบ็คเนี่ยลินเดเลิฟดาโลเนี่ยที่มันจะเติมขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายมันจะมีแล้วมันจะเปิดกว้างมากขึ้น นี่คือผลดีของการที่ลงมาล้วงบอลและทำให้เพื่อนวิ่งขึ้นไปตรงหน้าได้แล้วฮอยลุนก็จ่ายให้ทีแล้วเพื่อนก็จ่ายให้ทีสมมุตินะนี่คือผมสมมุตินะสมมติฮอยลุนจ่ายให้บูโน่ แล้วฮอยลุนพักบอลให้ ทางด้านของเมาส์แล้วเมาส์วิ่งเติมขึ้นไปฮอยลุนจ่ายให้เมาส์เมาส์จ่ายให้ฮอยลุนฮอยลุนจบสกอร์นี่แหละคือมันผลดีที่ กองหน้าแบบนี้มันไม่ต้องรอค้ำอย่างเดียวไม่ต้องรอจบสกอร์อย่างเดียวแตกต่างจากเอดิสันเขานี่ แต่เอดิสันเขานี่เขาก็เป็นกองหน้าตัวค้ำอ่ะ คือมันจบสกอร์คมอยู่แล้วอันนั้นคือมันรอยิงรอจบสกอร์อยู่แล้วแต่นี่ฮอยลุนมันเป็นกองหน้าฉบับใหม่อายุแค่20ปีมีความเร็วทำชิ่งกับเพื่อนได้นี่คือข้อดีอีกหนึ่งข้อที่ผมมองเห็นจากฮอยลุน ประมาณนี้นะสำหรับข้อ3ข้อที่4คืออะไร ฮอยลุนเนี่ย ถ้าคุณสังเกตนะเนี่ยประตูที่ฮอยลุนยิงในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยตอนนี้นะรวมทุกรายการแล้ว3ประตูนะในแชมเปี้ยนลีก แม่งโคตรพีคเลย ที่เล่นบอลถ้วยมาเนี่ยไอสัตว์ยูฟ่านุ้ยและอายุแค่20เนี่ย มึงทำได้ไงวะไอเชี่ยอันนี้คือผมเป็นแฟนเชลซีนะคือผมไม่ใช่แฟนแมนยูนะผมไม่ได้อวยหรือว่าไม่ได้อะไรนะแต่ผมต้องชมเว้ยคนแม่งทำดีอะถ้าพวกมึงไม่ชมมึงจะทำไมวะมึงจะด่าเขาเหรอถ้าเขาทำประตูได้คุณก็ต้องชมจริงไหม แล้วนี่มันคืออะไรเหตุผลหนึ่งฮอยลุนอะถ้าคุณสังเกตเห็นย้อนกลับมาตั้งแต่ผมพูดเมื่อกี้นะ3ประตูที่ทำได้คืออะไรฮอยลุนแม่งมีความมั่นใจ แม่งมีความคมในการจบสกอร์ แล้วแต่ละลูกในการจบสกอร์ฮอยลุนดูมีความมั่นใจถึงแม้ว่าจะมีบางลูกบ้างที่มันแบบยิงเข้าไปปุ๊บล้ำหน้าบ้างอะไรบ้างแต่ผลสุดท้ายแล้วว่า ถ้าคนเราไม่มีความมั่นใจและมันมีความทะเยอทะยานในการที่จะทำประตูสุดท้ายมันก็ต้องทำได้อยู่ดี การที่มีความมั่นใจอะสมมตินะผมเป็นแฟนเชลซีเนี่ยแวร์เนอร์เนี่ยไม่มีความมั่นใจยิง VR เนี่ย โดนลิฟตลอดเลยยิงเข้าประตูเนี่ยโดน VR ลิฟ แม่งความมั่นใจขาดหายสุดท้ายคืออะไรสุดท้ายคือเล่นกับเชลซีไม่ได้โดนปล่อยไป แต่ฮอยลุนเนี่ยแม่งมาเล่นกับแมนยูได้ไม่กี่นัดเนี่ย สิ่งที่ผมมองเลยนะคือฮอยลุนแม่งมีความตั้งใจและมีความมั่นใจในการจบสกอร์สูง นี่แหละมันคือความสามารถพิเศษที่กองหน้าหลายๆคนแม่งต้องมีอ่ะ ถ้ามึงไม่มีจุดนี้ไม่มีความมั่นใจในจุดเนี้ยผลแย่ๆที่มันจะตอบรับกับมึงอ่ะ คืออะไร คือการยิงชนเสาบ้างคือการยิงไม่ตรงกรอบบ้างสมมตินะบูโน่ปาดไม้ฮอยลุนถ้าฮอยลุนไม่มีความมั่นใจฮอยลุนจะยิงแป๊ก นี่แหละมันคือสิ่งที่สำคัญในกองหน้านะก็คืออะไรต้องมีความมั่นใจในการจบสกอร์ด้วยไม่ใช่แค่ฝีเท้าอย่างเดียวและฮอยลุนแม่งมีในจุดนี้ผมพูดได้แค่นี้นี่คือข้อ4ข้อสุดท้ายคืออะไร อายุแค่20แต่มี passion กับทีมสูงมาก ถ้าทุกคนมองในทุกๆเกมที่ฮอยลุนยิงเข้าหรือแม้ว่าเพื่อนยิงเข้านะฮอยลุนแม่งจะมีความดีใจแม่งจะมีความตื่นตระหนกและวิ่งไปดีใจกับเพื่อน ที่สำคัญคืออะไรฮอยลุนแม่งเพิ่งมากับทีมแม่งเพิ่งมาเข้าร่วมกับแมนยูได้ไม่นานแต่ฮอยลุนแม่งมีความ passion อะคล้ายๆลูนิเกอร์กับเชลซีอะเอาอย่างนี้ดีกว่า มีเขาเรียกว่าอะไรวะมี passion ในเกมสูงอย่างนี้เลยกัน มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ มีได้เสียกับเพื่อนอ่ะมึงไปไงกูไปกันอ่ะนี่คือความ passion กับฮอยลุนแค่อายุ20ปีแล้วผมมองว่าถ้าฮอยลุนรักษามาตรฐานและความ มี passion กับทีมได้อ่ะซึ่งนักเตะในทุกๆทีมอ่ะมันต้องมีนักเตะแบบนี้แหละที่มี passion กับทีมสูงและฮอยลุนก็เป็นคนแบบนั้นอ่ะถ้าเรามองแมนยูใน หลายๆคนที่ผ่านมา <coughs> คนที่ทุกคนจะมองเห็นได้ชัดเจนคืออะไรกัปตันของเรา บูโน่ไอ้เหี้ยแบบ สมมุตินะเพื่อนทำฟาวล์แล้วสมมุติว่า ทีมอะไม่ได้รับผลประโยชน์นะบูโน่เนี่ยจะเป็นคนที่ไปคอยท้วงกรรมการเพราะว่าอะไรเขามีความเป็น passion มี passion กับทีมสูงรักสโมสร ได้กล้าได้กล้าเสียเอางี้ดีกว่า เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำแล้วฮอยลุนเนี่ยมันมี passion ตรงนั้นถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีความเป็นผู้นำสูงแต่ว่าเวลามันยิงประตูเข้าเวลาเพื่อนทำประตูได้เนี่ยมันจะรีบวิ่งไปหาเพื่อน คือมันมีความอินกับแมนยูอ่ะถ้าผมพูดตรงๆก็คืออะไรก็คือความอินนั่นแหละ ประมาณนั้นสำหรับฮอยลุนในวันนี้นะครับ สำหรับที่ผมจะพูดไปใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของฮอยลุน กองหน้าตีนผีคนต่อไปผมมองว่าฮอยลุนจะประสบความสำเร็จถ้ามี ในข้อทุก5ข้อนี้ที่ผมพูดมาถ้าฮอยลุนยังทำได้ดีและรักษามาตรฐานของตัวเองได้ฮอยลุนจะประสบความสำเร็จกับแมนยูผมมองว่าอย่างนั้น ตีนผีคนใหม่กองหน้าตีนผีรัสมุสฮอยลุนสวัสดีครับ